เฮ้ยไอ้หนุ่ม เฮ้ยเคนน้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่เลยน้องมัน
ชูมือสองสองไป เราสองเราจะคนสองคนที่กันประเทศสองตัวจะแทงสองที่สองคนก็ตามไปลิขิตจะสู้กันได้คนอยู่กับฉันและร่วมความได้ชนะความจน ไป
เฮ้ยยังมีแรงยังมีแรง เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห ไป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 
โอ้โห
อ๋อเอลดีนี่เขาลดราคาให้นะ
นี่ไง ที่มาของเสื้ออะไรสุด เฮ้ยเฮ้ย อะไรตุ๊ก
คนอะไรฮัลโหล ฮัลโหล ไปไปไปจบ ก็มันเท่จริง
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่านาอาทุกท่านอาจกำลังสงสัย
ว่านี่เป็นใครดูเหมือนคนบ้า
My name is เคนน้อย
แต่ก็ร้อยลีลา
ใครๆที่พร้อมจะยกชูมือเอา one two three ไปตัวผมจะดำแต่การกระทำผมสีชมพูให้คุณไล่จดได้จำ
เลยวะ
ไปจีนจีนดีกว่าไปจีนไปจีนฮาไปจีนฮา
หาแน่นะ
อ่ะ
ลองดูลองดู
เฮ้ยเป็นคนคนเขาลูกครึ่งอะไรอ่ะ
มึงช็อตสกูไม่มั่นใจเลย
ลูกครึ่งอะไรลูกครึ่งอะไร
เป็นลูกครึ่งจริงเป็นของจริงครับผม
อ๋ออย่างพี่สาว
โอ้มึงส่งไว อาหมวย
อาเจ
กูบอกกูบอกกูบอกให้ซ้อมกูบอกให้ซ้อม
มึงจะเอาไหนมาซ้อมมาส่งมากูให้กูเป็นลูกครึ่ง
เอออ่ะ
อยู่มาจีนขออีกทีแก้ตัว
อ่ะอย่างพี่สาว
อาเจ
อ่ะน้องสาว
อาหมวย
อ่าคุณพ่อ
อาป้า
คุณแม่
อามา
สิงโต
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ เป็นไงล่ะ
ทีทีแรก
ด้านหลังเตรียมกระโถนไว้เลย ด้านหลังเตรียมกระโถนไว้เลย
อ๋อหาขี้แตก
ถูกต้อง
ไม่ไม่กูนึกว่าเขาจะถมถุยมึง
ถูก เดี๋ยวว่าแต่ด้านหลังเลย พ่อค้ายำเนื้อบอกเอาอีกเอาอีก
อ๋อเอาอีกเล่นอีกเพลงสิ
เอาอีกวงมาเล่นในสัตว์
คนดูคนดูตั้งคำถามในใจพร้อมกันว่า
ว่า
นี่กูเสียตังค์มาดูเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห มึงดูบรรยากาศซะก่อน
อ่ะทีทีแรกทีแรกนึกว่าจะไปอาสเป็นยาสีบาบะอันนี้หากว่า
ครับ เออ
มึงไปได้อาสเป็นได้เป็นแฟนอยู่ทีนี้ก็เอางงเงียบเลย
สิงโตเหมือนกันไงอันนั้นไลออนคิงสิงโตนำโชค
เอ่อ อ๋อ
ส่งมาอยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สองทีสามทีสองทีสามที
โคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ส่งแล้วก็ส่งเข้าตา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องกังวลเลยอยากโซโซแล้วก็เชิญมามากูจ๋าในหมู่บ้านของผมลุงคำชอบกินต้มไก่แกเดินเข้าไปในป่าหาสมุนไพรมาใส่แกบอกเจริญอาหารแล้วดีกว่ากินเหล้าเถื่อนแล้วต้มเป็นน้ำซุปไปกินได้การเป็นเถื่อนชีวิตสุขชีวิตบ้าสีเป็นภรรยาแยกเอาไว้สองต้นแล้วเอาไว้เสริมกับโภชนาเฮ้ยย่างข้ามโลกผมไม่ไปเลยไปโลกโลกโลก แล้วไปดูกันชมแล้วไปดูกันชมมองสิเธอยอมรับสิเธอจะพูดเองไม่ได้โลกที่กับไม่ได้มันอยากให้ฟ้ามันอยากจะขอมันอยากขอแทนบริการบอกดินมันอยากบอกฟ้ามันอยากจะคอยบริการรับใช้บริการบอกขาวมันอยากลงน้ำมันอยากขาดเธอเอาข้าจะไม่ได้บริวารเรามันอยากให้รักมันอยากไปเจอกันตลอดกาลแค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาวก็นุ่มหนาว
ปู่จ๋า น้องๆโต๊ะข้างล่างบอกว่าขอแร็ปที่เร็วที่สุดในโลกใช่ไหมเอาเร็วที่สุดในโลกไหม
ช้าช้าช้า
ถ่ายวิดีโอไว้เอาวิดีโอเลย
เอาช้า
ขอเร็วๆ
อยากให้เราสนุกเร็ว
<laughs>
แรงใจไปทางไหนเนี่ย
อะไรมึงลองมองมองที่ไฟมองที่ไฟแล้วเห็นอะไรมึงลองมองมองที่ไฟมองที่ไฟแล้วเห็นอะไรมึงลองมองมองที่ไฟมองที่ไฟมึงเห็นอะไรมึงลองมองมองที่ไฟมึงลองมองลองมองขึ้นไปมึงลองมองมองที่ไฟมึงลองมองลองมองขึ้นไปมึงลองมองมองที่ไฟมึงลองมองลองมองขึ้นไปมองที่ไฟมองที่ไฟแล้วมึงจะลอยลอยไอ้สัตว์กูเมาไฟไฟมันแยงตาประมาณเมื่อแสงเลเซอร์มันทำให้ฉันโบยบินไปได้เลยนะเอเคอร์มันยากจริงๆฉันตอบว่าคงจะได้เลยนะเปเปอร์เป็นกับมึงบังคับว่าคงจะบอกไอ้บอลไลเวอร์ลอยลอยลอยนี่มันอะไรกันครับลอยลอยลอย ไม่ไหวแล้วโอเคไอ้สัตว์กูเมาไฟมึงลองมองมองที่ไฟมองที่ไฟเห็นอะไรมึงลองมองมองที่ไฟมองที่ไฟเห็นอะไรมึงลองมองมองที่ไฟมองที่ไฟเห็นอะไรมึงลองมองมองที่ไฟ มึงลองมองมองที่ไฟมึงลองมองลองมองขึ้นไปมึงลองมองมองที่ไฟมึงลองมองลองมองขึ้นไปมึงลองมองมองที่ไฟมึงลองมองลองมองขึ้นไปมองที่ไฟมองที่ไฟแล้วมึงจะลอยลอยไอ้สัตว์กูเมาไฟ ไอ้สัตว์กูเมาไฟ เสียมาเสียมา ไอ้สัตว์กูเมาไฟ คนไทยโลกคือแนวแซนเดอร์มารวมกันและพิเศษโฟกันใครของธรรมสถานเราไอ้เหี้ยทุกคนชูมือคุณจะแฮนด์คนไทยโลกคือแนวแซนเดอร์รวมกันและพิเศษโฟกัน ไรของธรรมสถานเอ้ย แร็ปเปอร์ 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 แร็ปเปอร์
วันนี้ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนนะครับที่ สดับรับฟังจนจบ